สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพบมาพ้อกันคือเก่านะครับ ทางช่อง YouTube สมบัติ ดั้มซิ่งนะครับ วันนี้อยู่กับทีมงานลิลลี่การเกษตรนะครับ ลอกนาถมทีนะครับ นาปังพี่น้อง แถวนี้เพิ่นส่วนมากจะเฮ็ดนาปังกันนะครับ อยู่กับค่ายโกเบโก้นะครับ SK200 มัคทรี-1 รถขุดขนาด 19 ตันนะครับ อดีตเคยดังเคยหล่อเคยแรงนะครับ รถขุดในตำนาน มัคทรี-1 มัคทรียูตานินะครับ เอาสมอครับ เสี่ยบอยนะครับ 175 นะครับพี่น้อง JO7C มีลั่นนิดๆครับ แล้ว 100 เที่ยวนะครับ 100 กว่าเที่ยวพุ้นละพี่น้อง สำหรับหม่องเพิ่นเอาไปถมนะครับ ประมาณ 100 เมตรนะครับ จากหม่องขุดไปถมนะครับ พุ้นละพี่น้อง แต่ว่าแล่นรถหนักนี่แล่นทางพี้นะครับ แล่นนำคันนาคันใหญ่ๆนี่นะครับ แต่ว่ารถเบานี่คืออ้อมไปทางหลังนะครับ พุ้น พุ้น น้องชมพู่พุ้น มาทางนั้นนะครับ อยู่กับมัคทรี-1 นะครับมื้อนี้ โชเฟอร์ผู้จัดให้ทีมงานก็โชเฟอร์หนุ่มนะครับ โชเฟอร์หนุ่ม เมกาตอนเดียวครับ175ชอรุ่งเรือง โชเฟอร์เฮานี่ จักว่าซื้อจังไหนล่ะพี่น้องผมก็ลืมแล้วล่ะ เพิ่นบอกอยู่ผมมึงลืม สวัสดีไปยังทีมงาน ลิลลี่นะครับสุขุสุคนนะครับบ่ว่าสิเป็นโชเฟอร์นะ หรือว่าสิเป็น โชเฟอร์รถดำนะครับ สำหรับเจ้าโกปิโก้นี่ใส่เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์มิตซูบิชินะครับ มิตซูบิชิ นะครับ 6D31 นะครับ 6D31 เป็นเครื่องยนต์6สูบนะครับ Direct Injection Turbo นะครับ ปั๊มใส่ K3V 112นะครับ สำหรับเจ้าโกปิโก้ เดี๋ยวเอาตั๋วก่อนครับ นี่ ต้องมีตั๋วซะก่อนนะครับก่อนจะไปเท บ่มีบ่ได้เด้พี่น้อง บ่ได้ซ้ำหมูเด้ หมูได้50เที่ยวเจ้าของมาได้47 48นี่ก็ตกเที่ยวแล้วเจ้า นะครับ ลอก หนาเติบอยู่พี่น้องประมาณ50เส้นได้มั้ง นะครับ30เส้น40เส้นพุ่นละนะครับมองเพิ่นลอกออก โคโลกิเลอยู่พี่น้อง ระยะ ทางที่เรียนไปก็ประมาณ100 เมตรนะครับ เสียออดสายลั่น งานเข่าเลยพี่น้องเอ้ย งานเข่านะครับ งานเข่าเสียบอย <laughs> มีจมมีลมแล้วครับ เดี๋ยวรอรถไถครับ เสียกล้องกำลังมา นี่แหละครับ แข็งแต่หนาแต่ว่านุ่มข้างในครับ ประเดิมก้อนหมูเลยนะครับ เพราะว่าหมองนี้มันเป็นดินถมนะครับ เดี๋ยวเอารถไถมาสุกเบิ้งนะครับ เสียกล้อง วัด TS90 ครับ TS90 แรงมา กำลังมาพี่น้องกำลังมา แห่งแต่นาครับ แต่ว่าข้างล่างนี่นิ่มนะครับ เจอหนักๆเข้าไปก็ บ่อยู่หรอพี่น้องเอ้ย รถเสียน้อยครับเสียบอยครับเสียบอยเป็นเสียน้อย อูช่างวา เอา เสียกล้องดึงดันครับ เอา รอดไป เอาแตงเจ้า นี่แหละครับหม่องผมยืนนี่เป็นที่ถมนะครับแต่ก่อนมันจะลึกนะครับเพิ่นเอาดิน มาถมเด้พี่น้อง เอาเสียกล้องครับ จัดดีๆนะให้ทีมงานเจ้า โลมครับพี่น้องครับนี่เบิ้งรถนี่ ห้อย <laughs> เอารอก่อนเจ้า เอา เบิ้งพี่น้อง รอรุ่นเมกาตอนเดียวครับ มาปองเดียวกันนี่แหละพี่น้องว่ามีหมองไป นอกจากว่าสิแล่นสวน รถหนักนะครับสวนรถหนัก ก็ต้องรอนะครับสวนรถหนัก เอาลองเบิ้งครับ เมกาตอนเดียว175นะครับ เบิ้งเพิ่นสิไปจังใด ลมบ่ เอารอดครับรอด ผ่านได้ผ่านได้ เดี๋ยวรุ่น เสียอดสายลั่นครับ195นะครับ กำลังมาพี่น้องกำลังมา รุ่นเสียออดเบิ้ง ดินเป็นดินถมใหม่นะครับ แถวนี้ยัง เปียกอยู่นะครับ พื้นล่างยัง หลวมๆนะครับเละๆแต่ว่าหนาแห้งครับ เบิ่งสายลั่นสายแรงครับ เอาแบบนิ่มๆหรือสิเอาแบบจวดจวดเอา อยู่บ่เสียอด แม่ จบเจ้า <laughs> มาอีกแล้วเสียกล้องเจ้าเอ้ย มาเอาลูกน้องเจ้าเด้อบาทนี่ เรียบร้อยแล้วสายลั่น มายังคือแนมรถไถ บ่ไปเลย <laughs> เอา เพิ่นสิลองเบิ่งบ่ เสียออดสิลองเบิ่งบ่เสียออด โอ้ยบ่ได้แหละเจ้า เบิด เอารอเสียกล้องครับ มาแล้วสำหรับรถไถเฮา แล่นเที่ยวอยู่บนมือละเจ้ามือนี่สำหรับรถไถนี่ เที่ยวอยู่บนมือละเจ้ารถไถอ่ะ จังซี่แหละครับเมื่อวานนะครับเพิ่นว่าเมื่อวานนี่ดันกันอยู่เบิดมือนะครับ มาเที่ยวใดดันเที่ยวนั่นนะครับ รถไถดันตลอดเมื่อวาน พื้นที่หม่องนี้นะครับที่เพิ่นถมเมื่อวานนี่พี่น้อง ถมเสร็จไปแล้วแต่ว่าย้ายหม่อง รถหนักแล่นฟังพุ่นครับรถแต่ว่ารถเบานี่แล่น กลับมาหม่องนี้นะครับกลับหม่องที่เขาถม ก็มีปัญหาอยู่มุมเดียวครับนี่จุดนี้ รถเป่ายังลมครับ เอาดัน เบาๆครับ ผ่าน นี่แหละครับหม่องเพิ่นขุด คือแปลงนี่เพิ่นสิเฮ็ดให้เป็นแปลงเดียวกันไปเลยนะครับ นี่สำหรับพื้นที่ ปกติไฮ่นานี่มันสิหลุบฟังทางนี้นะครับ ฟังทางรถแมคโครขุดอยู่นี่มันโน่นนะครับเพิ่นก็เลยสิ เอาดินออกไปถม ไฮ่นาที่มันต่ำนะครับ ให้มันเป็นแปลงเดียวกันไปเลยนะครับ ได้ให้บักใหญ่นะครับพี่น้องนี่ รวมๆแล้วก็น่าจะ3 ไร่นะครับแปลงนี่ เอา ว่าจังได NPR เฮา จะรอดหรือจะร่วงเอาเฮียเสียงครับ อย่าโอ้ สบายเฮียเสียงว่า เอ๊ <laughs> แรง115สบาย เอาเปิดมองไหมเสียกล้องเปิดมองไหมครับ เดี๋ยวตัดกันแท้ออก เปิดกันแท้ออกจังหน่อยนะครับให้มัน ได้หมองไม้ครับแล่นเที่ยวหมองไม้ IS 90โอ้แต่ผมยางก็ยังลมพี่น้อง ผมว่าเปิดหมองไม้บ่รอดคือเขาครับ เพราะผมยางแล้วมันลมไหม เอา โอ้โหขนาดผมยางยังลมเลยพี่น้อง นะครับ จะรอดป่ะล่ะพี่น้องอะ ยังบ่ท่านไปไสละยืนมันอยู่หมองนี้ละพี่น้อง รอรุ่น เดี๋ยวเสียบอยนี่มาเป็นรอบที่สองนี่นะครับ เที่ยวแรกก็เสียดากไปแล้วมาเที่ยวสองล่องเบิ้งนะครับ คุณละพี่น้องรถดำหนักนี่แล่นฟังคุณครับ นะครับแล่นน้ำคู่คันหน้าไปนะครับ แต่ว่ารถเบานี่มาแล่น อ้อมมาทางหลังนะครับเท่แล้ว ตามมาติดๆครับ รุ่นเสียบอยครับ เบิ้งเพิ่นสิตัดสินใจเบี่ยงซ้ายหรือเบี่ยงขวานะครับ ก็บ่อยากให้จมให้ ติดละนะครับ เพราะมันเสียเวลานะครับพี่น้อง เบิ่งเพิ่นสิเรียก ถือฟองบ่ มานิ่มๆครับ เอาผ่านครับผ่านฉลุย เอาคิวต่อไปครับรุ่นเมกาครับ นะตามรอยเดิมครับ อ้าวโอเคครับผ่าน ไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหา เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องเทจะเข้าครับ นี่แหละครับมองเท่พี่น้อง รถไถกำลังเกตลงนะครับระดับเดียวกันกับรถไถยืนล่ะ เสียอดสายลั่น เบาๆครับเบาๆเต้นนะครับ เพิ่นสิผ่านบ่ครับ หน้าแห้งเด้ครับแต่ว่าพื้นข้างล่างนี่นิ่มๆนะครับนุ่มๆนะครับ รอดครับรอดสบายแล้ว นี่แหละครับพี่น้องครับหมองเพิ่นถมนะครับ ให้เสมอกับให้บนนะครับนี่ พื้นที่ นะครับ เสมอกับให้บนนะครับนี่พื้นที่ที่เฮาสิถมนะครับ นะ ตีไปประมาณ100นะครับประมาณ100รถนะครับ โอ้ฝุ่นเพิ่นไป เฮ็ดหนทางนะครับหนทางหมองหันโล่มือกันพี่น้อง เลยได้เอารถดำเทถม แล้วเอารถไถไปปรับซะก่อนนะครับ เอายังเหลือครับยังเหลือ ที่เฮ็ดหนทางไปเครื่องนึงแล้ว นะครับ NPR เนี่ยเสียงดั้มซิ่งครับ เอา แจ๋ว <laughs> เพิ่นเขียนใส่กระบอกดำไว้ว่าแจ๋วว่าซั่นพี่น้อง กระบอกดำเพิ่น โอ้หม้องนี้ <laughs> ทางลงกับโคโลเคเลครับ นี่ เอา มาราธอนจักหน่อยครับ โอ้แห้งครับพี่น้องไอ้ฟอร์ดนี่ โคโลเคเล โอ้ถือว่าสูงเติบอยู่นะครับพี่น้องระดับ น่าจะ สูงประมาณหัวเข่าเฮาได้มั้งนะครับสำหรับพื้นที่เฮาที่ได้ถมให้มันเป็นระดับเดียวกันกับไฮบนนะครับ อยู่กับทีมงานลิลลี่ครับมื้อนี้พี่น้องครับ นะครับ ทีมงาน ทางตำบลคูเงินเฮานะครับ ที่มารับงานทาง ยโสธรนะครับ บ้านคำน้ำสร้างนะครับ บ้านดอนกอยนะครับ แถวนี้พี่น้อง ก็เฮ็ดนาปังกันเป็นส่วนหลายนะครับ นี่ก็กำลังปรับ พื้นที่นะครับ ปรับไฮ่นาใหม่นะครับ หม่องต่ำก็เอาดินมาถมให้มันสูงขึ้นนะครับ เสี่ยก้องเป็นผู้ ดันนะครับ เสี่ยก้อง ทีมงานลิลลี่การเกษตร ป๋าปี เจ๊แหลมนะครับ ทางบ้านบาโคนะครับ บ้านบาโค ตำบลภูเงิน เสลภูมิเฮานะครับ สำหรับทีมงาน รถดำแล่นสี่คันนะครับมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อน เบรกกันส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องนะครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผม พักจะคราวพี่น้อง ขอให้ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนนะครับ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ กันพี่น้อง ปีใหม่นี่นะครับ สุขภาพแรง ร่างกายแข็งแรงสู่ผู้สู่คน ตลอดปีตลอดไปนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม